วัสดีครับ อันนี้ผม LIEWnetwork นะครับ ก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ลงระบบกับเราไปประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวขอให้แนะนำตัวนิดนึงนะครับ อันนี้คุณอะไรครับผม
ค่ะค่ะ
คุณตุ๊กตาจากจังหวัดลพบุรีนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ลงระบบกับเราไปประมาณ1 เดือนกว่าแล้ว ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวถามนิดนึงครับ ก็ เราเจอกันได้ยังไงครับ คุณตุ๊กตาพบ LIEWnetwork ยังไงครับ
คือวันนั้นน่ะพี่อ่ะไปรับลูกสาวที่ม.รังสิต ก็เลยเห็นร้านอยู่ร้านหนึ่งที่ร้าน Lertak ว่าทำไมอ่ะร้านเนี้ยคนเขาเยอะมากเลย
ครับ
ก็เลยชวนลูกเข้าไปดู พอดีมันคือพอเราเข้าไปเนี่ยคือของเขาเนี่ยคือคนเยอะแล้วพี่ก็ต้องไปรอคิวไปครึ่งชั่วโมง พี่ก็เลยคุยกับลูกว่าเอ๊ะทำไมร้านเขาเยอะคนเขาเยอะจังเลยทั้งๆที่ว่าร้านเกมมันเยอะมากตรงหน้าโซนตรงนั้นนะคะ พี่เลยเข้าไปก็เลยเจอโลโก้ของหลิวอ่ะพี่ก็คงก็ถามเขาว่าก็คือทางของ LIEWnetwork พี่ก็เลยคิดกับลูกว่าเนี่ยเราจะลงทุนใหม่อ่ะพี่ก็คิดว่าเรา คือประเด็นแรกที่เรา ดูของหลิวเนี่ยเราก็มีทางเลือกแล้วล่ะแต่พอไปเจอกับร้าน Lertak เรายิ่งมั่นใจเลยว่าเราจะต้องเลือก LIEWnetwork อะค่ะ
อ๋อครับ <coughs> แล้วปัญหาที่ทางร้านพี่ตุ๊กตาเจอก่อนที่จะเจอทางเราไปช่วยแก้ไขระบบให้เนี่ยพี่ตุ๊กตาเจอปัญหาอะไรอะครับ
คือเกมของพี่มันกระตุกนะคะ
ครับ
เกมที่กระตุกแล้วก็เล่นเน็ตแต่คือช้า
อืม
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจากเคยที่เยอะๆนะลูกค้าที่ก็จะหนีไปทีละคนสองคน
ครับ
แล้วก็พี่ก็เลยรู้สึกว่าคือช่วงเช้าลูกค้าเราหนีเนี่ยเราควรจะต้องปรับปรุงร้านเราใหม่
แล้วหลังจากที่ลงระบบกับทาง LIEWnetwork ไปเนี่ยพี่ตุ๊กตาเป็นยังไงบ้างครับกับที่ร้านตัวเอง
ก็ลูกค้าเก่าคือกลับมาเยอะนะคะตอนนี้ลูกค้าเก่ากลับมาเยอะมากแล้วก็ ความเสียงตอบรับของลูกค้าเนี่ย คือเขาพอใจอะค่ะถึงมาเนี่ยคือร้านตอนนี้คือเครื่องจะเต็มแล้วก็มีลูกค้านั่งรอนะอันนี้เดี๋ยวให้ดูหลักฐาน
<laughs> ได้ครับ
ลูกค้าก็มาใช้บริการแล้วก็ คือโอเคอะคือเน็ตเร็วเล่นเกมไม่กระตุกแล้วก็
โอ้
ใหม่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
รอคิวเลย <laughs> ก็ ถือว่าคุ้มไหมครับกับการที่ลงทุนค่อนข้างเยอะ แล้วเหมือนกับเท่าที่ฟังมาคือค่าใช้จ่ายในการลงระบบเนี่ยกับทางเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะแต่ว่าทางพี่ตุ๊กตารู้สึกยังไงกับมันมั่งกับความคุ้มค่าที่ได้รับกลับมา เอาตรงๆเอาตรงๆได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ
ถ้าบอกตรงๆนะคะของหลิวเน็ตเวิร์กจะมีราคาค่อนข้างสูง นะคะแล้ว 50กว่าเจ้าอื่นอะ แต่พี่ก็มานั่งคิดนอนคิดนะว่า คือร้านโลตัสที่เราไปดูอะของเขาทำไมคนเยอะร้านอื่นทำไมถึงคนน้อยอะไรเงี้ย แต่พี่ก็รู้ตัดสินใจว่าเอาหรือไม่แหละ คือสูงไม่เป็นไรแต่ขอให้ เล่นเกมปกติอย่างแหละ
ก็คือถ้าเทียบแล้วราคากับคุณภาพเนี่ยมันก็คงต้องไปด้วยกัน
ใช่ค่ะราคาดีราคาแพงแต่ว่าผลงานดีนะคะ ราคาแพงผลงานดีลูกค้าโอเค เราจะคิดว่าคือแพงนะถ้าเกิดลูกค้าเยอะเกือบ2 เดือนที่เราทำเนี่ยคืออันนี้เราคุมร้านของเราเองเราดูแลเราเองเราไม่ได้จ้างลูกน้องนะคะ
ครับ
ก็เราได้ทุนคืนแล้วนะคะตรงที่ว่าที่เราทำระบบของหลิวนะคะเฉพาะค่าทำระบบนะเราคิดว่าเราได้คืนแล้วค่ะ
ครับ
คือได้เฉพาะ2 เดือนเนี่ยนะ
อืม ก็ได้รายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยงั้นถ้าสมมุติว่ามีคำถามสุดท้ายผมอยากจะลองถามดูว่า ถ้าพี่ตุ๊กตามีอะไรจะฝากไว้กับทางลูกค้าใหม่ๆของหลิวเนี่ยพี่ตุ๊กตาอยากจะบอกอะไรบ้างครับ
ก็คืออยากจะบอกว่าสมัยนี้นะคะเงินทองคือหายาก แล้วก็เราจะลงทุนทำอะไรทุกอย่างเนี่ยนะคะเราบางทีเนี่ยเราเปรียบเทียบดูแล้วว่าอันนี้แพงกว่านี่แพงกว่าทำไมเราถ้าเรามีโอกาสเลือกนะคะเราทำไมไม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร้านเราให้กับลูกค้าของเรานะคะที่ร้านนะคะก็คือชั่วโมงก็คือถือว่าก็แพงกว่าคนอื่นทั่วไปในบัญชีนะคะคือ15 บาทร้านอื่นเขาจะ10 บาทกันนะคะแต่ถามว่าถ้าเราแพงแล้วของเราดีโอเค ทำไมเราไม่เลือกทำตรงนั้นนะคะ
ครับ
ก็เหมือนที่เราเลือกหลิวเน็ตเวิร์กอะค่ะแล้วก็ของหลิวเน็ตเวิร์กเนี่ยคือขอบอกอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราเนี่ย มีปัญหาอะไรโทรติดต่อหรืออะไรเงี้ยคือ จะรับโทรศัพท์เราตลอดคือจะแนะนำจะให้กำลังใจของเราตลอดนะคะอันนี้ก็คือดีอย่างหนึ่งค่ะ
มีปัญหากับการใช้งานไหมเช่นว่าพี่ตุ๊กตาโทษนะครับพี่ตุ๊กตาไม่เป็นเลยเนี่ยถ้าผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมาไปนิดนึงอะไรเงี้ยพี่ตุ๊กตารู้สึกแย่ไหม
ไม่นะคะเพราะว่า คือพูดตรงเนี่ยมันจะทำให้เราอะเริ่มเรียนรู้ไงพี่ทำร้านเกมมา3 ปีกว่าเดี๋ยวจะ4 ปีนะคะบางอันเนี่ยพี่ยังไม่รู้เนี่ย ว่าอะไรคืออะไรพอมาเจอซอฟแบบพี่รู้อ๋ออันนี้แบบเป็นอย่างนี้เองอ๋ออันนี้อย่างนี้เองเบื้องต้นที่สามารถแก้ปัญหาได้ไม่ใช่ว่าอ๋อพอมีปัญหาปุ๊บที่ต้องวิ่งเอาทองมาไม่ให้เขาทำเสีย100 200 300อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ค่ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากนะครับคุณตุ๊กตาจากจังหวัดลพบุรีนะครับก็ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผม ครับสวัสดีครับ